สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้าน Facebook ของนายอรรถพลบัวใหญ่หรือว่าครูใหญ่ แกนนำคณะราษฎรได้ออกมาเปิดเผย ให้เห็นถึงใบแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ไปที่ บรรดากลุ่มแกนนำบุรีรัมย์ปลดแอกนะครับ ในใบแจ้งความนั้นเนี่ยนะครับเป็นการ ออกหมายเรียกโดยสภ.เมืองบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2564 โดยผู้กล่าวหาก็คือนายเนวินชิดชอบอดีตหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งได้แจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งผู้ที่ตกเป็นจำเลยหรือว่าผู้ต้องหาก็คือนางสาวจตุพร แซ่อึ้งหรือว่านิวจากกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกนั่นเองนะครับ ทั้งนี้คาดว่าทางนางสาวจตุพรอาจจะมีการหมิ่นประมาทนายเนวินในกรณีที่ขึ้นปราศัยหรือว่ามีการเขียนข้อความผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆภายใต้เครือข่ายกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกก็เป็นไปได้ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้าน นางสาวจตุพรเคยถูกอัยการกรุงเทพใต้มีความเห็นสั่งฟ้องตามความผิดมาตรา 112 เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่าเธอมีเจตนาแต่งกายและแสดงท่าทางเสียดสีพระราชินีในกิจกรรมแคสวอล์กราษฎรถนนสีลมเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2563 ก่อนที่ศาลอาญากรุงเทพใต้สั่งปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมเงื่อนไขห้ามทำกิจกรรมเสื่อมเสียชื่อเสียงสถาบันและก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วยนะครับซึ่งเนี่ยนะฮะล่าสุดนั้นก็ตกเป็นผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งเป็นการแจ้งความดำเนินคดีโดยทางด้านนายเนวินชิดชอบนะฮะดูครับคุณผู้ชมครับคือคุณเนวินชิดชอบนั้นเรียกว่างานนี้ออกโรงด้วยตัวเองก็คงจะไม่ปล่อยให้ทางด้าน นางสาวจตุพรแซ่อึ้งนั้นเนี่ยนะครับได้ดำเนินการหรือว่ากล่าวหาตามอำเภอใจนะครับซึ่ง ทางด้านนางสาวจตุพรนั้นจะต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยนะในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ดูนะครับว่าในวันดังกล่าวนั้นทางด้านนางสาวจตุพรแซ่อึ้งนั้นจะไปพบกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่อย่างไรแต่นี่แหละครับก็เรียกว่าการที่ออกมากล่าวหาคนนั้นคนนี้ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็ไม่ทนนะฮะก็แจ้งความดำเนินคดีกันไปอย่างเช่นนางสาวจตุพรแซ่อึ้งหรือว่านิวนะครับจากบุรีรัมย์ปลดแอกโดนไปแล้วอีกหนึ่งรายครับ